โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเล่น Roblox ในโหมด Easy Obby โหมดที่กระโดดง่ายที่สุดใน map นี้นะครับผมจะเป็น อี พี ที่สองจะเป็นยังไงรับชมกันเลยครับผม มาครับต่อจาก part ที่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เดินอยู่นะครับผม ไปเรื่อยๆฮะ ต่อไปครับเป็นด่านไอ้นี่ฮะ กำเป็นกระเบื้องสีเขียวนะฮะคั่นด้วยบล็อกสีแดงฮะเอาล่วง กระโดดแล้วกัน ตรงล็อกด้วย เอาชัวร์ฮะไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆเออล่วง อย่าล่วงดิ เออซิกแซกฮะ เดินเดินเฉียงดีกว่าเนี่ยฮะ เดินเฉียงแล้วก็เรียบร้อยฮะรอด ไปเรื่อยๆฮะสไลเดอร์ฮะไปเลยฮะ โอ้ไปแล้ว โอ้โห กระโดด เออไป ฟึบโอ้กดกระโดดไม่ติด ไปฮะไปเรื่อยๆรอดไหมเออเอา ไม่ได้กดกระโดด ค่อยๆไปฮะไปเรื่อยๆฮะ ไม่รู้ว่าจะถึงเส้นชัยหรือเปล่านะใน อี พี นี้ ไปฮะไปเรื่อยๆ ไปฮะ จะตกหรือเปล่าไม่น่าตกหรอก โอเคครับเรียบร้อยฮะผ่านละด่านนี้ไป ด่านนี้ค่อนข้างง่ายฮะแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังฮะอย่าประมาทมากฮะ เอออ้าว ไม่ผ่านหรอวะ งงนะ ไปฮะ โอ้อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว เออไม่ถึง อ้าวไม่ใช่ละเออ เอาอันนี้ก็ได้ ไม่ได้กดอีก ยาวๆครับด่านนี้ จะผ่านหรือเปล่า ไปฮะไปเรื่อยๆเอาชัวร์ชัวร์เอออีกแล้วอันสุดท้าย จะถึงอยู่แล้วเออไม่ได้กดอีก ไปฮะไปเรื่อย โอเคโอเคไปเรื่อยๆไป ไปเรื่อยๆไม่ผ่านอีกแล้วอ๋อผ่านแล้วผ่านแล้ว เผลอวิ่งกลับ โอ้ไม่ผ่านเลยอันแรก เอออีกแล้ว เป็นไรวะเนี่ยตรงเนี้ย ค่อยๆไปฮะ โอเค โอเค โอเคไปเรื่อยๆไปแล้วครับโอเค อันนี้ค่อนข้างง่ายฮะไปเรื่อย อ๋อ ไปฮะไปฮะเออ โอ้ไอ้นี่มันเดินลงฮะ ทำให้บล็อกมันหายฮะ ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะ อันนี้คือปลาภาคหลังเล่นเสร็จนะ ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ตัวนะฮะ ผมก็เล่น คือเล่น Roblox เล่นเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วอะ ช่วงหลังก็ติด Free Fire อะ แล้วก็ PES มาก เออเออเออ ตอนนี้ผมตัดภาพให้มันเร็วนะ เพราะว่าผมไม่ผ่านสักทีฮะ แล้วก็มีคนขอเพื่อนมา จนกระทั่งผมก็ร่วงอีกเหมือนเดิม ตอนนี้มันเริ่มบั๊กนะผม มันกระโดดของมันอัตโนมัติเพราะผมไม่กระโดดรัวๆนะ ผมเริ่มรู้แล้ว เพราะว่าถ้าผมยืนค้างนานๆ ผมก็พยายามวิ่งกลับนะ ตอนเนี้ย ไอ้นั่นก็ยังอยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะ เหมือนเขาผ่านแล้วนะ เขาก็พยายามจะแกล้งเรา ผมก็ต้องรอจังหวะที่เขาผ่านนะ เนี่ย โชคดีนะที่ผมยังเหยียบหัวเขาได้ ถ้าผมเห็นจังหวะนั้นพอดีฮะ ผมก็เลือกที่กำลังจะเตรียมไปฮะ นี่ฮะ เขาพลาดผมก็เลยรีบขึ้นไปได้ครับผม จนกระทั่งมันกระโดดของมันอีกแล้วนะ ผมก็ต้อง แก้ไขแป๊บนึงนะฮะผม งงนะ ทำไมมันกระโดดเองล่ะ โอเคเรียบร้อย หายละ ต่อฮะ ยาวๆ อี พี นี้ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า น่าจะได้ น่าจะมี อี พี สามนะ ก็อย่าลืมติดตามนะครับผม โอเคครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอเค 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 ก็ประมาณเท่านี้ครับผม อี พี นี้ก็ได้จบประมาณ อี พี สอง ใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง The พี เอ แซด ซี เอช กันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมติดตาม Roblox ใน อี พี ที่สามเพื่อเพื่อให้ผมทำในโหมดกระโดดนะ อี พี หน้าก็จะจบกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ วันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ